เรียนนายเสมอสร้อยคำ ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลอุบลราชธานี ประธานคณะกรรมการ นางสาวชมกมลหาพันนา ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา กรรมการ นางวัชรากรบุตรดา ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กรรมการ นางชาลินีศรีสัน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ กรรมการ และนางทัศวรรณจันทศิลป์ นักวิชาการศึกษา ชำนาญการ กรรมการและเลขานุการ ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่าน เข้าสู่การรายงานผลการดำเนินงาน โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านดงยาง ข้อมูลพื้นฐานของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงยางตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 8 ตำบลก่อเอ อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 1 เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนรวมทั้งสิ้น 206 คน จำนวนครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น 19 คน บริหารงานโดย จ่าสิบเอกสุนทรกิ่งจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงยาง โรงเรียนบ้านดงยางดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ตั้งแต่ปีการศึกษา 2561 โดยได้รับรางวัลเสมาปปส ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงิน และดำเนินงานเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน สถานการณ์ยาเสพติดในชุมชน เนื่องจากชุมชนบ้านดงยาง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี เป็นชุมชนกึ่งชุมชนเมือง และชุมชนชนบท ความเจริญทางด้านวัตถุและเทคโนโลยีเข้าถึง การคมนาคมสะดวกสบาย ประชากรในชุมชนมีอาชีพหลากหลาย อาชีพดั้งเดิมในชุมชน ประกอบด้วยอาชีพทำนาและค้าขาย ต้องใช้แรงงานทั้งกลางวันและกลางคืน จึงมีผู้ใช้สารเสพติดในการกระตุ้นประสาท และจากการบังคับใช้พระราชบัญญัติยาเสพติดให้โทษ ได้ปลดล็อกพืชกระท่อม และกัญชากัญชง ออกจากบัญชียาเสพติดประเภทที่ 5 ทำให้ชาวบ้านทั่วไป สามารถปลูกพืช กระท่อมและกัญชาไว้ครอบครอง สามารถซื้อขายหรือนำมาบริโภคได้อย่างเสรี ทำให้ชุมชนมีสารเสพติดแพร่ระบาด มีทั้งผู้เสพและผู้ค้า จึงเป็นพื้นที่เสี่ยงที่ต้องเฝ้าระวัง เพราะนักเรียนส่วนใหญ่มีภูมิลำเนาอยู่ในชุมชนบ้านดงยาง โรงเรียนบ้านดงยางตระหนักและเห็นความสำคัญของปัญหายาเสพติด จึงได้ดำเนินการโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด พฤติกรรมไม่พึงประสงค์ โดยเริ่มจากกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ดำเนินการโดยนักเรียนแกนนำ4ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายการเรียน ฝ่ายการงาน ฝ่ายสารวัตรนักเรียน และฝ่ายกิจกรรม พัฒนาสู่โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ภายใต้ยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ได้แก่ มาตรการด้านการป้องกัน มาตรการด้านการค้นหา มาตรการด้านการรักษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง และมาตรการด้านการบริหารจัดการ ภายใต้กลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่ คือ มียุทธศาสตร์ มีแผนงาน มีระบบข้อมูล มีเครือข่าย และ 2 ไม่คือ ไม่ปกปิดข้อมูล ไม่ไล่ออก โดยความร่วมมือจากภาคีเครือข่ายในการขับเคลื่อนโครงการให้ต่อเนื่องและยั่งยืน ตามยุทธศาสตร์ 5 มาตรการ ดังนี้ มาตรการด้านการป้องกัน 1. โรงเรียนบ้านดงยางมีการดำเนินกิจกรรมห้องเรียนสีขาว ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวน 9 ห้องเรียน โดยมีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการห้องเรียนสีขาวทั้ง 4 ฝ่ายในทุกระดับชั้น และได้จัดทำแผนผังห้องเรียนสีขาว โครงงานห้องเรียนสีขาว และบันทึกการปฏิบัติงานแกนนำ 4 ฝ่ายตลอดปีการศึกษา 2. โรงเรียนมีการประเมินผลการดำเนินงานห้องเรียนสีขาวในทุก 2 เดือน เพื่อกำกับติดตามการดำเนินงาน พร้อมทั้งมอบเกียรติบัตรห้องเรียนสีขาวให้กับห้องเรียนที่ผ่านการประเมินในระดับดีเด่น ซึ่งในปีการศึกษา 2565 พบว่า ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ผ่านเกณฑ์การประเมินห้องเรียนสีขาวในระดับดีเด่นทุกระดับชั้น 3. โรงเรียนมีการดำเนินงานโครงการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 7 มาตรการ ได้แก่ มาตรการที่ 1 การกำหนดนโยบาย มีการกำหนดนโยบายเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นลายลักษณ์อักษร และลงนามโดยผู้บริหาร เผยแพร่นโยบายสู่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่เกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา มาตรการที่ 2 การบริหารจัดการในสถานศึกษา มีการบริหารจัดการเพื่อให้เป็นสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยมีการจัดตั้งคณะทำงาน คณะกรรมการสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งทำหน้าที่สำรวจข้อมูลการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และการบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เพื่อนำเข้าสู่ระบบการแก้ไขปัญหาในลำดับต่อไป มาตรการที่ 3 การจัดสภาพแวดล้อม มีการจัดสภาพแวดล้อม เพื่อให้สถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตามที่กฎหมายกำหนด โดยมีเครื่องหมายแสดงเขตปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเขตปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บริเวณภายในสถานศึกษาอย่างชัดเจน มีการเฝ้าระวังไม่ให้มีการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในสถานศึกษา มาตรการที่ 4 การสอดแทรกเรื่องบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในการเรียนการสอนและกิจกรรมนอกหลักสูตร มีการสอดแทรกเรื่องโทษ พิษภัย ผลกระทบของบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มาตรการที่ 5 การมีส่วนร่วมของนักเรียนในการขับเคลื่อนสถานศึกษาปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และอบายมุข มีการส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนให้มีส่วนร่วมในการเฝ้าระวัง ป้องกัน เพื่อควบคุมการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ทั้งในบริเวณสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา มาตรการที่ 6 การดูแลช่วยเหลือนักเรียนไม่ให้สูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และไม่บริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีการคัดกรอง ป้องกัน และติดตามนักเรียน เพื่อป้องกันการริเริ่มสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มีกระบวนการในการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้คำปรึกษา เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการที่ 7 การมีกิจกรรมร่วมกันระหว่างสถานศึกษากับชุมชน มีการร่วมมือระหว่างโรงเรียนกับชุมชน โดยมีการชี้แจงและขอความร่วมมือจากร้านค้าในชุมชน ไม่ให้จำหน่ายผลิตภัณฑ์ยาสูบและเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เยาวชนตามกฎหมาย รวมทั้งขอความร่วมมือจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ในการกำกับดูแลนักเรียนและบุตรหลาน นอกจากนี้ยังได้มีการผลักดันให้ผู้นำชุมชนกำหนดนโยบายสนับสนุนการดำเนินงาน บ้านและชุมชนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และปลอดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ 4. โรงเรียนบ้านดงยางมีการจัดกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์เพื่อป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท โรงเรียนบ้านดงยางมีการจัดกิจกรรมในโอกาสและวันสำคัญต่างๆ เช่น กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมวันสุนทรภู่ กิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ กิจกรรมทัศนศึกษา กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน กิจกรรมเพาะเห็ดนางฟ้านางรมเพื่ออาหารกลางวัน กิจกรรมเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ กิจกรรมวันคริสต์มาส กิจกรรมสวดมนต์ไหว้พระทุกวันศุกร์ และอื่นๆ มาตรการด้านการค้นหา 1. โรงเรียนบ้านดงยางมีการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน ภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อสำรวจรวบรวมข้อมูลนักเรียนรายบุคคล ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 3 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 2. มีการคัดกรองกลุ่มนักเรียน ดังนี้ กลุ่มปลอด กลุ่มเสี่ยง กลุ่มเสพ กลุ่มติดและกลุ่มค้า และมีการสรุปผลการคัดกรอง 3. สถานศึกษามีการรายงานการสำรวจสภาพการใช้สารเสพติด ยาเสพติด ในระบบคาทาส ซึ่งผลการสำรวจพบว่า นักเรียนโรงเรียนบ้านดงยาง ปีการศึกษา 2565 จำนวน 206 คน ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติด เหล้า บุหรี่ และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ มาตรการด้านการรักษา 1. นโยบายในการบำบัด รักษา และส่งต่อหน่วยงานสังกัดกระทรวงสาธารณสุข โรงเรียนบ้านดงยางได้ดำเนินการกับภาคีเครือข่าย โดยได้ทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกัน กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดงยาง และโรงพยาบาลเขื่องใน หากพบปัญหานักเรียนใช้สารเสพติด จะช่วยกันดูแลบำบัดรักษา จนทำให้นักเรียนมีสุขภาพดีเป็นปกติ 2. สถานศึกษามีคลินิกเสมารักษ์จิตสังคมบำบัดในสถานศึกษา ในการให้คำปรึกษาแนะนำ รับเรื่องราวร้องทุกข์เกี่ยวกับปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และอบายมุข ทั้งในและนอกสถานศึกษา มาตรการด้านการเฝ้าระวัง 1. สถานศึกษามีตู้เสมารักษ์ หรือช่องทางแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ ในการรับเรื่องร้องเรียนข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 2. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และกำหนดขั้นตอนการดำเนินงานแก้ไขปัญหายาเสพติดและอบายมุข พร้อมทั้งจัดทำบันทึกการรับเรื่องร้องเรียนปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท 3. สถานศึกษามีการดำเนินการจัดตั้งชุมนุมเสมารักษ์ ป้องกันยาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ให้ความรู้ ข้อมูลข่าวสาร เกี่ยวกับยาเสพติด เรื่องการทะเลาะวิวาท ในกิจกรรมหน้าเสาธง จัดเวทีกิจกรรมต้านยาเสพติด จัดสภาพแวดล้อมที่ปราศจากพื้นที่เสี่ยง มาตรการด้านการบริหารจัดการ โรงเรียนบ้านดงยางมีการดำเนินงานอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ปลอดยาเสพติดอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน โดยดำเนินงานด้วยระบบบริหารจัดการ ดังนี้ 1. สถานศึกษามีนโยบาย ยุทธศาสตร์ และแผนงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข โดยมีการกำหนดนโยบาย การป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในสถานศึกษา มีการกำหนดนโยบายโรงเรียนปลอดบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ในการถ่ายทอดนโยบายสู่การปฏิบัติให้กับนักเรียน คณะครู บุคลากรทางการศึกษา ตลอดจนผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ทั้งในและนอกสถานศึกษา 2. มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และมีห้องปฏิบัติงาน โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข เพื่อดำเนินการขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ 3. มีการจัดทำบันทึกความร่วมมือกับภาคีเครือข่าย ประกอบด้วย โรงเรียนบ้านยางน้อยพรหมพิทยา เครือข่ายผู้ปกครอง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบ้านดงยาง องค์การบริหารส่วนตำบลก่อเอ้ สถานีตำรวจภูธรเขื่องใน ในการร่วมมือในการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร และการทะเลาะวิวาท ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา 4. โรงเรียนบ้านดงยางมีการดำเนินกิจกรรมเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด การสูบบุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า การบริโภคเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สื่อลามกอนาจาร การพนัน และการทะเลาะวิวาท ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา โดยการจัดกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย เช่น การจัดกิจกรรมวิชาการร่วมกับสถานศึกษาในเครือข่าย การจัดกิจกรรมร่วมกับตัวแทนผู้ปกครองและชุมชน กิจกรรมการตรวจสุขภาพ กิจกรรมวันเด็ก กิจกรรมการแข่งขันเซปักตะกร้อตำบลก่อเอ้ กิจกรรมเนื้อหาและหลักสูตรของแดแห่งประเทศไทย โดยสถานีตำรวจภูธรเขื่องใน ที่จัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านดงยาง สัปดาห์ละ 1 ครั้ง จากผลการดำเนินงานสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ประจำปีการศึกษา 2565 ของโรงเรียนบ้านดงยาง ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านดงยาง มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่ดี ปลอดจากยาเสพติด บุหรี่ บุหรี่ไฟฟ้า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ การพนัน และการทะเลาะวิวาทในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา นอกจากนี้ยังส่งผลให้โรงเรียนบ้านดงยาง ผู้บริหาร คณะครูและบุคลากร รวมถึงนักเรียนโรงเรียนบ้านดงยาง ได้รับรางวัลต่างๆ มากมาย